ไกลด้วยครับโรงเรียนอะไรเอ่ย กาญจนา
ครับอันนี้เป็นการถ่าย
ถูกต้องครับอักษรย่อลืมเขียนแวบๆว่าเป็นกกลหรือยังไง
วิดีโอ งานของชมรมเครื่องบินเล็กแปดริ้วนะครับ ผมจะแพนวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ใช่นะ
ดูชอบลำไหนก็
เชิญครับเชิญอยากถ่ายรูปเชิญเลยครับ ใครใครจะบินบินเลยครับ นิมนต์เลยครับอยากบินนิมนต์เลยตามสะดวกครับตามลำบาก
ถ่ายทอดสด
ดีมากเลยครับ
วิดีโอ
เอ้อาจารย์เกียงไปไหนเนี่ย แหม
ถ่ายวิดีโอนะคุณก้องเนี่ย
ติดวิญญาณ แม่วันนี้ผมลืมหยิบที่นี่มาเนี่ยงั้นจะให้ถ่ายอะไรเซลฟี่ลืมหยิบมาด้วยวันนี้ อ้าวเตียงใครเดินมาโน่นอ่ะ